ลองสังเกตนะครับเมื่อกี้เขาเห่าผมใช่ไหม แล้วเขาล็อกเป้าผมทีนึงถูกไหม
อืม
แต่ผมบอกเจ้าของอย่าทำอะไรที่เหมือนเดิมก็คืออย่าจิกหนังคออย่าคุยตอนนี้ผมยืนใกล้ๆรัศมีเดิมนะ ทำไมเขาหยุดได้อะ
อืม
นึกออกไหมถ้าสมมติหมามีความตั้งใจที่จะไล่ผมไปอะครับ เขาต้องล็อกเป้าแล้วเขาต้องเห่าตลอดเวลา มีแล้วก็ตอนที่เจ้าของอะครับเริ่มจิกหนังคอเพื่อให้เขาหยุด มันมีเสียงอาการขู่
อืม
ถูกไหมเสียงขู่อะครับแสดงว่าเขาเตือนแล้วว่าเขารู้สึกว่าเฮ้ยผมเนี่ยคงอันตรายมากคราวนี้เวลาที่น้องหมามันกลัวเราอะครับมันจะไม่เรียนรู้ผ่านเรา นึกออกไหมคือเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยมีคนมาคนแปลกหน้ามานี่คือตัวปัญหาเพราะเมื่อกี้หน้ากันมา3คนน่ะไม่เห็นเป็นไรเลย ทำไมลงมาเจอผม แล้วเจ้าของมี reaction ที่แบบเฮ้ยอืดคราวนี้เราก็ต้องมองย้อนกลับไปนะครับ ว่าทำไมมันถึงกล้าเห่ากล้าไม่ชอบใจเพราะสมมติว่า mindset เขาอะเข้าใจว่าเขาคือจ่าฝูง นึกออกไหมเขาเลยทำไปก่อนตาม reaction ที่เขารู้สึกว่ามันสะดวกใจมันรู้สึกว่ามันไล่เขาได้
อืม
สมมติตอนนี้เขาหยุดแล้วถูกไหมเดี๋ยวผมจะลองแหย่เขานะแหย่ดัฟฟี่เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวผมจะลองเคลื่อนไหวเร็วเพราะว่าถ้าเขาอะครับมีการป้องกันที่สูงเนี่ยเขาควรจะเห่าอีก แต่อย่าทำอะไรนะอย่าจิกอย่าอะไรนะแค่จับเฉยๆนะ แล้วคราวนี้ลองดูสายตาดัฟฟี่ไม่ได้ล็อกเป้าผมต่างจากตอนลงมาครั้งแรก มีขู่แต่เบา
อืม
มี fade ลงใจเย็นๆนะอันนี้เราปรับทีละส่วนกันนะ เดี๋ยวต้องเดินทีละ walk ด้วยนะครับ เห็นไหมขู่ตามสัญชาตญาณแต่ไม่ล็อกเป้าผมคือไม่ล็อกเป้าคือไม่มองว่า ทำอะไร เจ้าของโดนกัดขนาดไหนเนี่ย เคยโดนกัดขนาดไหน